ใช่มันเอง
สวัสดีครับผม
อันนี้เลยตรงนี้ก็ได้ ท่านหัวหน้าคะ
ครับ
ที่ในเรื่องของการเตรียมพร้อมของกกตที่ส่งเอกสารถึงพรรคการเมืองในเรื่องของการจัดเตรียม
เรื่องอะไรนะครับ
เรื่องที่กกตทำเอกสารออกมาส่ง ในเรื่องของการจัดเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งเรื่องหมายเรื่องสาขาพรรคเรื่องอะไรเงี้ยตรงนี้ในส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้มีการวางตัวผู้สมัครกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เรื่องผู้สมัครก็ได้มีการเตรียมการไว้ทุกภาคแล้วนะครับแล้วก็มีความคืบหน้ามา ระยะหนึ่งแล้วครับไม่ใช่ คิดจะมาเตรียมการในช่วงหลังจากได้รับหนังสือจากกกต.เพราะว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ย เดิมมี30เขตอันนี้ก็เตรียมไป20กว่าเขตแล้วครับ ที่ยังไม่ได้เคาะอีก 3-4 เขตเพราะว่ายังอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจเพราะมีผู้สนใจเกินกว่า1ท่านหรือ2ท่านนะครับ ภาคใต้นี่ก็เกือบครบแล้วครับ ภาคเหนือก็ไปไกลแล้วพอสมควรภาคอีสานก็มีหลายท่านครับที่ได้ เตรียมการไว้ภาคกลางก็เช่นเดียวกันนะครับทุกภาคครับ
อย่างตรงนี้ตอนนี้เหมือนกับว่าแต่ละพรรคก็คือเสนอชื่อก็คือประกาศ ให้หัวหน้าพรรคตัวเองเป็นนายกเหมือนกับในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ยก็ในสมาชิกก็เหมือนว่าหนุนท่านเป็นหัวหน้าพรรคหนุนท่านที่จะลงชิงตำแหน่งนายกแล้วเกิดดราม่าว่าเหมือนว่าจะไปบัฟนายกรัฐมนตรีที่เป็นกระแสของคุณศิระกับคุณอลงกรณ์ตรงนี้ได้มีการกำชับอะไรยังไงไหมคะ
ก็เป็นเรื่องที่ท่านรองหัวหน้าพรรคนิพนธ์ได้ ประกาศออกไป ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วครับ นะครับ ผมไม่ขอพูดทวนตรงนี้
เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่รัฐธรรมนูญต้องกำหนดให้หัวหน้าพรรคลงชิงนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะ
ก็อยู่ที่พรรคการเมืองนั้นๆว่าจะพิจารณาเสนอชื่อใคร
ค่ะ
ครับ
แล้วเรื่องสี่กรมนี่คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ สี่กรมไหนคะ ได้ สี่กรมของกระทรวงเกษตรอะค่ะ
ผมไม่ขอพูดอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างก็ยังเหมือนกับที่ผมเคยพูดไปในเรื่องความเห็นเพียงแต่ว่าก็ขอเรียนว่าท่านนายกได้รับทราบเรื่องนี้แล้ว นะครับก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะออกมาด้วยดีครับนะครับ
ท่านนายกได้พูดไหมว่ากระทรวงเกษตรกลับไปให้เป็นรองนายกกำกับดูแลเหมือนเดิมในฐานะที่กำกับดูแลกระทรวงเกษตรท่านนายกได้พูดตรงนี้ไหมคะ
เดี๋ยวจะทวงถามนายกนะครับเรื่องนี้
อันนี้ต้องถามท่านนายกนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมได้สื่อสารไปยังท่านนายกแล้วแล้วก็ท่านก็รับทราบแล้วและส่วนตัวผมเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะออกมาด้วยดี พรรคประชาธิปัตย์นี่ให้เกียรติ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะหัวหน้ารัฐบาลแล้วก็ให้เกียรติพรรคการเมือง ที่ร่วมรัฐบาลทุกพรรคครับเพราะว่า เราเข้าใจดีถึงวัฒนธรรมทางการเมืองในการทำงานร่วมกัน ในรูปแบบรัฐสภาและรัฐบาลผสม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ให้ท่านนายกได้ เป็นผู้คลี่คลาย ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ที่คล้ายที่ว่าคือจะเป็นลักษณะออกคำสั่งใหม่หรือเปล่าคะ
ผมไม่ทราบครับ อันนี้ขอให้ถามท่านนายกนะครับ แต่ว่าผมได้สื่อสารให้ท่านทราบแล้ว แล้วก็ผมก็เรียนซ้ำไปอีกครับ ว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างจะออกมาด้วยดีครับ
ก่อนมติที่ออกมาตอนนั้นเขาไม่ได้คุยกับพี่ไว้ก่อนเหรอคะว่าจะมีการแบ่งงานแบบนี้ออกมา
ไม่ขอย้อนไปพูดแล้วนะครับผมก็พูดในส่วนที่ผมได้พูดไปแล้ว ความจริงผมพูดชัดเจนแล้วนะครับครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ คือพัดลมมาทางไหนเนี่ย ไปกินน้ำมันตั้งแต่ปี67เนี่ย ใครมาไปแล้วเหรอ